วิชาส่วนตัวกูไม่สอนให้ใครหรอกเป็นคำพูดของเจ้าคุณเท่าอิ่มเมื่อศิษย์ไปขอเรียนวิชากระสุนคตแต่ก็ไม่สอนให้ใครง่ายๆเพราะครูบาอาจารย์สั่งไว้ห้ามสอนต่อถ้าไม่พบคนที่มีบุญจริงๆแล้วเจ้าคุณเท่าอิ่มคือใคร เจ้าคุณเท่าอิ่มหรือพ่อท่านอิ่มหรือพระราชมงคลวชิรปัญญาพระราชาคณะที่มีอาวุโสมากที่สุดในรัชกาลปัจจุบัน ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นศิษย์และหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เทพเจ้าแห่งแดนใต้และมีอายุมากถึง5แผ่นดินสิริอายุของท่านถึงเวลานี้105 ปีแล้วและท่านมีวิชาที่คนอยากรู้เพราะเป็นหนึ่งในวิชาที่ลี้ลับอย่างมากและน้อยคนที่จะได้เรียนรู้ศึกษานั่นคือวิชากระสุนคต ในวาระของการได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะของพ่อท่านอิ่มจึงได้มีการจัดสร้างเหรียญพ่อท่านอิ่มยิงกระสุนคตหรือเหรียญกระสุนคตขึ้นเพื่อให้เป็นวัตถุมงคลคู่วัดทุ่งนาใหม่ซึ่งพ่อท่านอิ่มได้กล่าวไว้ในการสร้างเหรียญสำคัญนี้ว่าทำไว้ด้วยใจศรัทธาหล่อหลอมสายวิชาเข้ากับพุทธศาสตร์พุทธศิลป์พุทธคุณว่าโดยเรื่องกระสุนคตซึ่งเจ้าคุณเท่าอิ่มสำเร็จและทำได้ขลังจริงประกอบกับท่านมีอุปนิสัยชอบคันธนูมาแต่ก่อนเหล่านี้เมื่อได้พิจารณาแล้วทางกรรมการผู้ใกล้ชิดก็ได้ตกลงกันว่าควรทำของที่ระลึกไว้สักครั้งไม่เช่นนั้นคงจะรู้สึกเสียดายด้วยเหตุผลที่ว่า 1. เหรียญแบบนี้หากไม่สำเร็จวิชากระสุนคตย่อมไม่มีใครสร้างได้ 2. เป็นเหรียญเอกลักษณ์ของพ่อท่านอิ่มซึ่งท่านโปรดปรานคันธนูมาแต่เดิมลักษณะของเหรียญนั้นเป็นเหรียญกลมรูปเหมือนพ่อท่านอิ่มกำลังยิงกระสุนคต และปั้นพิมพ์สำหรับจัดสร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญใส่คาถากระสุนคตกำกับไว้ตรงสายวิชาของพ่อท่านอิ่ม และให้บังเกิดพุทธคุณป้องปามดังพ่อท่านอิ่มยิงกระสุนคตใส่หมู่มารผจญตัวเราทั้งหลาย นอกจากความน่าสนใจของการสร้างเหรียญกระสุนคตของวัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชในวาระมงคลที่พ่อท่านอิ่มได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชิรปัญญาและท่านมีวิชาสำคัญคือกระสุนคตจึงได้มีการจัดสร้างไว้คู่วัดทุ่งนาใหม่ทั้งนี้เมื่อดูด้านหลังของเหรียญกระสุนคตนั้นมีการวาดลวดลายยันไว้โดยความเข้าใจในครั้งแรกคิดว่าเป็นรูปพญาครุฑแต่ด้วยสงสัยต่อไปว่า พ่อท่านอิ่มท่านไม่มีความเกี่ยวข้องหรือเคยเห็นท่านใช้สัญลักษณ์ใดๆที่เกี่ยวกับพญาครุฑเมื่อสอบถามไปยังอาจารย์เนนดอยเมืองตรังผู้ออกแบบเหรียญได้เล่าให้ฟังว่าอานุภาพของเหรียญกระสุนคตนั้นสำเร็จด้วยคาถาในตัวที่ใส่ไว้ด้านหน้าเหรียญแล้วหากแต่ด้านหลังท่านได้ประทับยันที่เสริมส่งอำนาจของเหรียญกระสุนคตให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอาจารย์เนนดอยได้ใช้ยันพระรามง้าวสอนศิลป์ประทับไว้ซึ่งเป็นวิชาพิเศษในระดับความลับของครูบาอาจารย์สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับยันพระรามง้างศรศิลป์นั้นที่สืบค้นได้ระบุว่าโดยวิสัยของพระเป็นเจ้าหรือพระรามเมื่อง้างคันศรแล้วย่อมต้องปล่อยธนูให้พ้นสายไม่มีปรากฏการณ์ที่จะเก็บหวนกลับคืนมามีแต่พุ่งรุดไปหน้าก้าวหน้าเจริญแบบพุ่งทะยานเหมือนแรงยิงศรของพระรามอุปมาว่าให้ศรทำงานแล้วทุกอย่างต้องสำเร็จไร้ข้อกังขาศรพระรามมีอานุภาพเป็นเลิศในการล่าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้ย่อยยับไปมีอำนาจล้างอาถรรพ์เทพอาวุธในจักรวาลไม่อาจต่อกรได้แม้ยิงลงมหาสมุทรน้ำก็ระเหิดเหือดหายไปแม้ยิงใส่แผ่นดินก็พบภัยพิบัติเป็นที่สุดโดยพระรามจะมีศรเอกอยู่3เล่มมีฤทธิ์จบฟากฟ้าคือ 1. ศรพรายวาดสามารถติดตามทำลายล้างไล่ล่าศัตรูได้แม้จะหลีกหนีไปทิศทางใดหรือหลบไปไกลสุดฟ้า 2. ศรอัคนิวาสร้อนแรงดุจเพลิงไฟบรรลัยกันดังรวมดวงอาทิตย์พันดวงเผาผลาญชีวิตและฤทธิ์ตบะฌานบำเพ็ญศัตรูดับสูญสิ้น 3. ศรพรหมาสศรเอกที่ทำลายล้างได้ทุกอย่างได้ชื่อว่ามีความเร็วสูงที่สุดแล่นได้ดังสู่ทัศนจักรของพระนารายณ์มีวิถีศรยิงไปไกลถึงพรหมโลกขอบเขตทะลุชกามาพจรสวรรค์6ชั้นไปถึงทะลวงรูปพรหม16ชั้นมีความเชื่อว่ามีเพียงศรพรหมาสจึงจะมีฤทธิ์ล้างกันเองได้ พระรามง้างศรศิลป์คันธนูของพระรามนั้นมีตกทอดมาแต่ดึกดำบรรพ์ยามเมื่อพระอินทร์สวนพระนารายณ์ประลองฤทธิ์กันคันธนูของพระอินทร์สวนได้ตกทอดถึงท้าวชนกจักรวรรดิหรือพระรามง้างจนหักส่วนของพระนารายณ์นั้นก็คือคันธนูที่ปรมสุรามนำมาถวายคืนแก่พระรามอาถรรพ์ของศรพระรามนั้นเมื่อแผงไปต้องผู้ใดแล้วไม่มีใครสามารถดึงออกได้นอกจากตัวพระรามเองท้าวพรหมทันที่มีฤทธิ์ทำลายมหาจักรวาลพร้อมๆกันจึงจะต้านพรหมาสได้ทั้งยังมีความเชื่อว่าน้ำล้างศรพระรามจะล้างอาถรรพ์ที่ติดตัววิญญาณมาแต่เดิมให้บริสุทธิ์ทั้งยังทำให้จิตใจฮึกเหิมมีกำลังฤทธิ์ทวีคูณเมื่อพระรามง้างศรศิลป์จึงมีอาถรรพ์ว่าทุกเรื่องราวย่อมถึงจุดจบโดยพลันทำกิจใดไม่เนิ่นนานทุกเรื่องราวย่อมสำเร็จรวดเร็วสมดังใจ ทุกเรื่องราวดำเนินไปโดยไร้ศัตรูหมู่มารมารบกวน จึงมีความเชื่อกันว่าเหรียญกระสุนคตปราบมารของพ่อท่านอิ่มที่ได้รวมสรรพศาสตร์พระเวทอาคมผูกไว้ให้สอดคล้องกันทั้งหน้าและหลังให้เป็นมากกว่าพุทธศิลป์เพื่อประโยชน์การพึ่งพาสูงสุดของผู้มีจิตศรัทธา